เป้ย ปานวาด เม็ดเลือดแดงหาย หมอทัก อยู่มาได้อย่างไร ธาตุเหล็กในร่างกายแทบไม่เหลือ ก่อนหน้านี้ นักแสดงสาวเป้ยปานวาด ถูกหามเข้าโรงพยาบาล เพราะอยู่ๆก็เกิดเป็นลม แถมล่าสุดยังต้องให้เลือด ผู้สื่อข่าวข่าวสดบันเทิง ได้สอบถามถึงสุขภาพของนักแสดงสาวว่าตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง สาวเป้ยก็ได้เผยว่า อยู่ในขั้นตอนที่ให้ความร่วมมือกับคุณหมออยู่ค่ะ ต้องรักษาตัวนานเหมือนกันค่ะ สาเหตุ เม็ดเลือดแดงของเป้ยน้อยมาก โดยปกติเม็ดเลือดแดงของผู้หญิง ตีคร่าวๆจะมีประมาณ สิบสอง แต่ของเป้ยมีแค่ เจ็ดจุดหก ซึ่งมันส่งผลต่อร่างกาย เพราะว่าเม็ดเลือดแดงมีหน้าที่ผลิตออกซิเจน มันทำให้ไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆไม่ถึง เลยทำให้เหนื่อยง่ายและเป็นลม สมองไม่สดชื่น พอเม็ดเลือดแดงน้อย ธาตุเหล็กก็น้อยตามลงมา ช่วงอายุของเป้ย มันควรที่จะมีค่าของธาตุเหล็กประมาณ สามสิบ แต่ของเป้ยเหลือแค่ สามจุดเก้า หายไป สิบ เท่า ค่อนข้างอันตราย หมอยังกังวลว่าเราใช้ชีวิตได้อย่างไง เลยต้องมาหาสาเหตุว่าเลือดหายไปจากทางไหนบ้าง ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนดูว่าประจำเดือนมาเยอะหรือเปล่า ตรวจพบก้อนเนื้อที่สวยงาม แต่มันไปกดทับทำให้ประจำเดือนมาเยอะ หมอเลยให้ทานยาชะลอไม่ให้เลือดไหลเยอะ และไปเสริมธาตุเหล็ก ถ้าสุดท้ายไม่ได้จริงๆต้องให้เลือด และส่องกล้องดูลำไส้ว่ามีแผลในลำไส้หรือเปล่า เลือดถึงหายไป ต้องใช้เวลาค่ะ ที่ผ่านมาได้ตรวจสุขภาพบ้างไหม ไม่ค่อยได้ตรวจค่ะ ตรวจครั้งล่าสุดเมื่อประมาณ สี่ ปีที่แล้ว ตอนนั้นหมอยังชมเลือดบริสุทธิ์สะอาด ถ้าบริจาคให้คนอื่นได้จะดีมากเลย คือทุกอย่างดีมาก เราเลยไม่ได้คิดอะไรมาก ตอนนี้ค่อยๆรักษาค่ะ มันมีผลอะไรต่อร่างกายเราบ้าง เหนื่อยง่ายบางครั้งก็ไม่มีแรง แต่ที่เห็นร่าเริงอยู่ เป้ยก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกัน คุณหมอยังสงสัย จริงๆเป้ยไม่ใช่คนพลังเยอะ มันจะมีแค่บางช่วงที่เรารู้สึกว่าเราโอเค แล้วมันก็มีบางช่วงที่เพลียอยากพัก มันไม่ได้เป็นตลอดเวลา ยังเคยสงสัยว่าช่วงที่เล่นบทร้ายทำไมเราเหนื่อยจังเลย ต้องกินพวกเครื่องดื่มชูกำลังเพื่อที่จะเข้าฉาก ตอนนี้เพิ่งจะเข้าใจว่าเป็นเพราะเลือดจางและธาตุเหล็กน้อยนี่เอง จนเป็นลมเมื่อวันก่อนถึงได้รู้ว่าเราเป็นขนาดนี้ ขอให้คุณเป้ยหายไวๆนะคะ ทางทีมงานเราขอส่งกำลังใจให้ค่ะ ทางทีมข่าวเราขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ